สวัสดีจ้ากลับมาพบกันแล้วสำหรับช่อง Monkey Ghost Channel นะครับ วันนี้แอดจะมารีวิวเวสตัวเทพนะครับผมจากค่ายงาน twinfalcon ซึ่งออกใหม่สดๆ ร้อนๆเลยนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้แอดรอคอยมานานนะว่าเขาจะทำออกมาหรือเปล่าแต่ก็ทำออกมาจริงๆ บอกเลยว่ามันถอดแบบเนียนมาจากต้นฉบับเลยนะครับ ดูแทบไม่ออกเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยนะว่าเจ้าเวสตัวนี้หน้าตา signature มันจะเป็นยังไงไปเลยจ้ะ มาครับผมเรามาพบกับเจ้าตัวพระเอกวันนี้เลยนะครับ ที่แอดจัดมาเรียบร้อยแล้วสี multicam นั่นเองนะครับผมสีในดวงใจของแอดเลยนะครับส่วนเจ้าตัวนี้นะครับก็จะมีทำออกมาอยู่4สีด้วยกันเนาะ4สีหลักก็คือมีดำเขียวน้ำตาลแล้วก็ multicam นั่นเองนะครับผมที่ตอนนี้กำลังมีอยู่นะครับจำหน่ายอยู่ ซึ่งเจ้าตัวงานนั้นจัดว่าดีเนียบเฉียบเลยนะครับตามสไตล์ของต้นฉบับ Spiritus Systems เลยนะฮะแต่อันนี้เป็นงาน twinfalcon นั่นเองครับซึ่งเป็นรุ่นใหม่แล้วก็ออกใหม่มานะครับเป็นรุ่น LV119 นั่นเองนะโดยรวมวัสดุของเจ้าตัวเวสตัวนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะเป็น Cordura 500D นะบวกซิป YKK ด้านหลังตรงนี้นั่นเองนะครับผ้า multicam ก็ของtwinfalcon นั่นเองนะครับซึ่งรูปร่างหน้าตานั้นจะถอดแบบจากต้นฉบับนะครับโดยจะมีก้ามปูตัวนี้มาให้เลยนะครับสองข้างเพื่อจะประกบกับชุดหน้านั่นเองนะครับผมเรามาดูวิธีติดไอตัวเพลาชุดหน้านะพอแอดจัดเป็นเซตมาแล้วนี่ชุดหน้าของแอดก็จะเป็นตัวนี้ไมโครนะครับผมนี่ จัดว่าเฉียบเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่หาแนวทางการแต่ง Tactical เติม gear อะไรก็นี่เลยแอดแนะนำแบบนี้ก็ได้นะสวยงามเพราะแอดชอบแบบนี้นะครับผมสายปลด vest นะครับผมก็จะมีหูมาให้ครับสำหรับเวลาเราดึงนั่นเองนะครับผมก็จะโอเคเลยสำหรับเจ้าตัวนี้ยังไม่มีปลดใบมานะปลดแบบธรรมดาไปก่อนนะครับผมด้านข้างของเจ้าตัวนี้มันจะเป็นแบบว่าซองแม็กใส่ M4 วิทยุหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะลูกน้อยหนาก็ให้มาซ้ายขวาก็ประมาณใส่ M4 ก็ประมาณสัก6แม็กเนาะรวมด้านหน้าก็ว่ากันอีกทีนะครับส่วนตรงบ่านะครับก็จะเป็นยางแบบเดิมมาจะไม่เหมือนตัว Spirited นะครับที่จะมี แผ่นรองเป็นผ้า multicam มาให้เนาะอันนี้เราต้องไปหาเอาเองนะครับผม ไม่มีซิปด้านหน้านะไม่มีอะไรเลยเพราะว่าตัวนี้จะเน้นความคล่องตัวแล้วก็สวยงามนะครับ less is more นั่นเองนะครับผมสิ่งที่แอดชอบก็คงเหมือนเดิม เป็นตีนตุ๊กแกแบบลาย multicam นะดูแล้วมันพรีเมียมจริงๆนะจัดว่าสีสวยฉูดฉาดเลยทีเดียวเอาละเรามาดูด้านหลังเลยดีกว่าหลังจากที่ใช้ FCSK มานานเนาะมันต้องไปซื้อแผงหลังมาติดใส่พวกกระเป๋าอะไรไม่ได้แต่เจ้าตัวนี้มาใส่ได้แล้วนะครับผมก็จะสามารถใส่กระเป๋าด้านหลังได้หากระเป๋าที่ใส่กับซิป YKK เนาะแล้วก็มีสาย MOLLE ตรงข้างหลังนี้นะสอดมันเข้าไปก็จะมีอยู่คาดบนแล้วก็คาดล่างนะก็จะสามารถติดได้หรือถ้าเพื่อนๆไม่ชอบติดก็หาแพ็กมาติดตรงนี้เอาตีนตุ๊กแกสวยๆไปนะครับผมอ่ะเรามาพูดกันต่อเลยว่าไอ้เจ้าตัวนี้เวลาปรับความกระชับเนี่ยมันจะเหมือนของ JPC 2.0 นั่นเองนะเหมือน Spirited ก็คือทำมานะทุกคนก็ต้องมานั่งปรับความกระชับโดยการเปิดไอ้ตัวใต้ vest ตัวนี้ออกมา เราจะเห็นไหม มันจะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับเราต้องมาร้อยตัวเชือกนี้เข้าไปกับไอตัวแผ่นเพื่อจะปรับความกระชับของตัว vest นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการแน่นหรือหลวมนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ที่ลองใส่ลงสนาม บุกลุยน้ำดินไฟ เอาเป็นว่าความร้อนในการวิ่งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันร้อนอยู่นะ <laughs> จริงมันร้อนมันไม่ได้ระบายอากาศหรอกแต่มันก็ร้อนอ่ะสำหรับเมืองไทยวิ่งก็ร้อนแน่นอนนะครับผมก็อย่างที่รู้ๆกันเนาะถ้าเพื่อนๆชอบสไตล์ไหนสไตล์มันเน้นการใช้งานก็ทักเข้ามาปรึกษาแอดได้นะครับส่วนตัวแอดนั้นก็ไม่ได้ไปลุยมากก็เลยชอบทรงแบบนี้นะครับผมระบายอากาศไหมก็พอทนได้เนาะจัดว่าโอเคเลยทีเดียว โดยรวมของเจ้าตัว Twin ที่ทำออกมารุ่นนี้ก็จัดว่าเหมือนต้นฉบับไหมก็ประมาณ 80% ดีกว่าแอดตีไปว่า 80% ในการทำเหมือนต้นฉบับของ Spiritus System นะครับผมสำหรับคลิปวันนี้ที่รีวิว twinfalcon ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเวลาแอดใส่แล้วมันจะเท่เฟี้ยวฟ้าวยังไงไปติดตามชมกันเลยไปจ้ะ เอาละครับก็จบไปแล้วครับสำหรับเจ้าตัว vest twinfalcon LV119 นะครับจับว่าเฉียบโดนเลยทีเดียวนะครับสีโปรดของแอดก็ multicam ด้วยนะ ครบเซ็ตโปรเจกต์ใหม่แอดเลยนะครับผมเจ้าตัวเนี้ยทำออกมาได้ดีเนียนเหมือนกับต้นฉบับเลยนะจัดว่าไม่แย่เลยทีเดียวนะครับผมถ้าเพื่อนสนใจก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้ที่เพจ Monkey Ghost Channel ตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะครับผมเอาล่ะและคลิปนี้ถ้าเกิดไม่ได้ถ้าไม่มีเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้แอดนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้าเนาะสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม Monkey Ghost ด้วยนะคะ
Don't forget to click and follow Monkey Ghost.